หินตาหินยายเนี่ยเกิดจาก
ครับ
มีสองตายายคู่หนึ่งครับเขาไปขอลูกสาว
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยเกิดเรือล่มอับปางที่บริเวณตรงเนี้ยอันนี้ไงเป็นหินตา
เลย เฮ้ยเหมือนเรามาต่างประเทศเลยพี่ค่อยๆเดินนะครับลื่นครับลื่นลื่นลื่น
โอ้โห แล้วเราสามารถเข้าไปใกล้ตรงนั้นได้ไหมมันเข้าไปไม่ได้ไงจะให้น้ำหวานไปกอดเลย
ใช่ครับ นี่หล่อมากเห็นแค่มือเราเนี่ย
แต่ว่าแต่โรแมนติกมากเลยนะเนี่ย พาผู้หญิงมาดูหินตา
นี่ตรงนี้ ก็คือ คุณยาย
ใช่
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยนิสสันอัลเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
อ่า ถึงแล้วเมื่อกี้ง่ายที่บอกว่าจะพามาเจดี
ว้าวพี่ นี่ใช่ไหมครับพี่
นี่แหละเจดีแหลมสอก่อนอื่นเราไปไหว้พระตรงนู้นก่อนดีกว่า
อ่า
เนาะ
ไหนครับ
ใช่วัดแหลมสอเนี่ย
อ๋อ ทำไมครับ
ตั้งใจฟังนะเด็กๆสร้างโดยหลวงพ่อแดง
ครับพี่ ครับ
หลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นที่นับถือของ ชาวบ้านที่นี่มากเพราะว่าท่านปฏิบัติธรรมจนได้สำเร็จ ฌานขั้นสูง
อื
ใช่
มพี่รู้ได้ยังไงครับเนี่ยเก่งอีกแล้วนะเนี่ย
อินเทอร์เน็ตครับ
ว้าว
ซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะครับ ก็เป็นเจดีย์ครับอยู่ตรงนั้นฮะ เป็นรูปทรงสมัยศรีวิชัยก็ เราก็ควรแต่งกายเรียบร้อยใช่ไหมหนุ่ม
ครับพี่
ใช่ไหม
เอ้าพี่ครับ
ครับผม
ว่าแต่นี่คือวัดเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมแต่ว่า
เบ๋
โอ้โหหมาเพียบเลย
โอ้โห โอ้ โอ้เย่
อุ้ยอุ้ยใจเย็นหมาวัดหมาวัด
อ๋อ นี่เขาเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องกันเราไปห่างๆนี่ดีกว่า
ไป
นี่ใช่ไหมครับนี่คือ
นี่ไงหลวงพ่อแดง
เอ๊ะแปลกใจว่าทำไมข้างในมีเรือเต็มเลยครับพี่
นั่นน่ะสิครับ
อ้าวทำไมข้อมูลนี้ไม่รู้เหรอครับ
ก็เนื่องจาก
เปิดยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอ่านไม่ถึง
อ๋อ นี่เหรอครับพุทธเจดีย์แหลมสอ ครับหลวงพ่อแดงติส โสติโส นี่ใช่ไหม
ว่าแต่เข้าได้หรือเปล่า
ไม่ได้นะเข้าไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะเรา
งั้นเราก็กราบตรงนี้
ไปไหว้ตรงนู้นเลยดีกว่า
นี่ครับ นี่
อ๋อข้างในก็จะเป็น <coughs> รูปของ เขาเรียกอะไรอ่ะหุ่นขี้ผึ้งเหรอ
ใช่ครับ
ของหลวงพ่อแดง
ผมว่านะนี่ก็คง
แล้วก็มีเรือ
จะมีแบบว่าประวัติยาวนานแน่เลยเกี่ยวกับแบบเรือเกี่ยวกับการเดินทางไปท้องทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เพราะว่า ใช่ก็เพราะว่าที่นี่เป็นเกาะไง
ครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ต้องประกอบอาชีพการประมงใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีการเดินเรืออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มาขอพรกับหลวงพ่อแดง
แต่รู้สึกว่าจะศักดิ์สิทธิ์มากเลยเนาะเพราะว่าเรือเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหแต่วันนี้เสียดายจังเข้าไม่ได้
มีการมา
ไม่เป็นไรเราไปดูเจดีย์กันดีกว่า แต่ว่าที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มาสมุยแล้วควรที่จะมาสักการะบูชาใช่ไหมครับพี่
เขาเรียกว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสมุยเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของเกาะนี้แล้วก็ข้างในยัง <coughs> ประดิษฐานขององค์พระสารีริกธาตุใช่ไหมฮะส่วนไหนรู้ไหมครับเนี่ย
นะ ได้ ไม่ทราบครับ
ครับ มันต้องมีป้ายบอกที่ดิพี่
นี่ไงเดี๋ยวเราไปถาม
อ๋อถามผู้รู้ผู้รู้นั่งอยู่แถวนี้นะฮะ
ข้างในก็ได้ เพราะว่าเราจะได้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนด้วย
อือหือ
มาซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อน
ว่าแต่เป็นวัด เหรอพี่ทำไมไม่เห็นมี
อยากรู้ไหมอ่ะ
พระเลย อยากผมอยากรู้
เดี๋ยวถามเลย จะซื้อดอกไม้ธูปเทียนได้ที่ไหน
และที่นี่ค่ะแล้วแต่ศรัทธาค่ะ
อ๋อ
โทษครับที่นี่เป็นวัดหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เป็นเมื่อปีที่แล้วค่ะ
เป็นเมื่อปีที่แล้วเหรอครับ
อ้าวแล้วหมายความว่าไงครับปีนี้เลิกเป็นแล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่เขาเพิ่งเริ่มเป็นเมื่อปีที่แล้ว
เพิ่งเป็นเพิ่งเริ่มเป็นใช่ไหมฮะ
อ๋อก่อนหน้านี้อะฮะเมื่อก่อนหน้านี้
ค่ะก่อนหน้านี้ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่
เป็นนัก
สำนักสงฆ์นะครับ
สำนักสงฆ์พุทธเจดีย์แหลมสอแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็น
อืม
วัดพระเจดีย์แหลมสอค่ะ
วัด
ครับแล้วไม่เห็นมีพระอะไรอยู่เลย
พระ พระ
พระมีที่นี่ เพราะว่าที่นี่เมื่อสมัยก่อนเป็นพระป่าไม่ใช่พระบ้าน
อ๋
นะคะ
อ๋อครับ
อ
แล้วพระเขาจะอยู่ตามกุฏิเขาจะออกมาเป็นพระที่นี่มันเป็นที่ท่องเที่ยว
โอ้ครับ
อ๋อ
อืม
พระจะออกมาอย่างนี้ไม่ได้ลูก
ก็ไม่ได้
จริงเหรอครับเพราะ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ป่านี้แสดงว่าเคร่งมากเลยนะฮะ
ค่ะเขามาทางวิปัสสนากรรมฐานที่นี่เป็นพระป่าหลวงปู่แดงท่านเป็นพระป่าใช่ไม่ได้พระบ้านนะคะ
โอ้โห สมควรแล้ว ครับสมควรแล้วที่เป็นที่นับถือของชาวบ้านที่นี่
ค่ะเจ้าอาวาสนี้เป็นองค์สุดท้ายของหลวงปู่แดงองค์แรกเป็นเจ้าอาวาสอยู่สวนโมก
เหรอครับ อ๋อเหรอครับอ๋อ
อาจารย์โพคือเจ้าอาวาสวัดสวนโมก
อ๋อสาธุ
นั้นเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
ศิษย์องค์หนึ่งของหลวงปู่แดง
ครับ ครับ
องค์ที่สองอยู่สำนักสงฆ์เขาเล่
อืม
องค์ที่สามอยู่นี่คือพระครูธีระบุญญากร
อยู่นี่ครับ
คือองค์สุดท้าย
ครับผม
ค่ะ
แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ท่านปกครองอยู่สองวัดที่นี่คือท่านรักษาการแทน แต่ท่าน
อ๋อฮะ
พำนักท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดสันติวรารามนะคะ
โอ้ครับดีจังแล้วเมื่อกี้ผมเจอไปตรงนู้นมาเห็นมีเรือเยอะมาก
อ๋อมีเรือนั้นคือสมัยก่อนหลวงปู่ท่าน
ครับ
เอาเรือเป็นพาหนะที่ท่านไปตามเกาะตามแก่งที่ท่านบิณฑบาตแต่ตอนนั้น
บิณฑบาต
อ๋อท่านบิณฑบาตตามเกาะเลยใช่ไหมฮะ
ธุดงค์ ท่านไปทุ แล้วก็ไปธุดงค์บางที6-7 วันแล้วท่านกลับมาเกาะทีนึงซึ่งที่พวกหนูเดินเดินนี้ไม่ใช่พื้นดินนะ
อ๋อ เป็นอะไรฮะ
เป็นพื้นน้ำ
เป็นพื้นน้ำมาก่อนใช่ไหมฮะ
พระเจดีย์อยู่กลางน้ำ
เจดีย์อยู่กลางน้ำแล้ว
อ๋อคือเมื่อก่อน
ค่ะ
เฮ้ยสร้างได้ยังไงฮะเนี่ย
เจดีย์อยู่กลางน้ำ
สร้างอย่างไรเขาสร้างอยู่ที่วางไว้บนสุสานปะการัง
อืม
อืม
พวกหนูยังไม่เกิดปี 2505 แหลมตะลุมพุกนะ
โอ้โหแน่นอนครับ
ครับ
แหลมตะลุมพุกทีนี้เขาเอาปะการังขึ้นมา
แถบตะลุมพุก ครับ
ปะการังเพราะนั้นตรงนี้เป็นสุสานปะการัง
ครับ
ท่านทำฐานไว้อยู่บนศาลปะการัง
ครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วจากนั้นก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัว
แล้วไอ้ที่นี่ตอนที่ว่าเป็นพื้นดินตอนสมัยก่อนน้ำอยู่ที่ลงบันไดนั้นมานะตรงนั้นคือขอบของทะเล
ครับ ครับ อ๋อเหรอครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วบันไดแล้วเมื่อก่อนเขาจะมีห่วงบอนะ
ฮะ ฮะ
วางเป็นระยะระยะและเอาไม้สองแผ่นพาด
อืม
ก็คือเดินข้าม
ให้ชาวบ้านมาไหว้พระเจดีย์
ครับ
ครับ
แล้วพวกสมัยก่อนพวกป้านะทุบหินนะ
ฮะ
หินเป็นน่ะ
ครับ
ปี๊บละ50 ตังค์
ครับมา
อ๋อเหรอ
ค่อยๆถมถม
มาสร้าง
เพื่อจะ
มาสร้างอะไรอย่างเงี้ย
เจดีย์
โอ้
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โห
ครับ
และเจดีย์นี้สร้างแบบเดียวกับศรีวิชัย
นี่ ครับผม
วิชัยเดิมที่สวน
ครับ
ฮะ
โมกค่ะ
ฮะโอ้ยอย่างนี้เรียกว่าแรงศรัทธานี่เต็มเปี่ยมเลยชาวบ้านแถวนี้
ค่ะแล้วก็ นี่ที่ได้เกิดเจดีย์สองเจดีย์รัตนโกสินทร์กับศรีวิชัยนี่ศรีวิชัยนะ
นี่สีใช่
ใช่ฮะ
รัตนโกสินทร์อยู่บนเขานู่นเป็นของหลวงปู่เพชรอาจารย์ของหลวงปู่แดง
ครับผม ฮะ
อ๋อเป็น
นูสร้างเมื่อพ.ศ. 2451 สมัยนั้น
โอ้ เป็นร้อยปี
อืม
100 กว่าปี 105 ปีนะ
ครับ
ครับ
105 ปีเลยได้ตก105 ปี
อืม
สมัยนั้นนะหลวงปู่เพชร
ครับ
หลวงปู่มีซึ่งเป็นอาจารย์ซึ่งเป็นปู่ของป้าอยู่วัดมะเร็ด
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็มีหลวงปู่ดำ
ฮะ
และมีคารวะสกุลมีเพียงกับชัยชวัฒน์2 คน
ครับ
นั่งเรือจากเกาะสมุยไปลงสิงคโปร์
ฮะ
จากสิงคโปร์ไปศรีลังการาว3 เดือนนะแล้วก็ท่านไปไหว้พระเขี้ยวแก้วทีนี้เขาอัญเชิญเขาก็ให้
ใช่
พระอุรังคธาตุจากศรีลังกามา
ฮะ
พระบรมธาตุคือส่วนไหนนะครับ
บรรจุ คือตัวนี้ของ
ส่วนอกเหรอครับ
ท่าอุรังคือภาษาพระท่าอุระก็คือทรวงอก
อ๋อ
นะของพระพุทธเจ้า
อืม
มาหลวงปู่เพชรท่านมาอัญเชิญไว้บนเขา
ฮะ ครับ
ครับ
เสร็จแล้วพออัญเชิญไว้บนเขาปั๊บโดนฟ้าผ่า
ฮะ
โดนฟ้าผ่าเจดีย์รัตนโกสินทร์
ก็เลย
ทีนี้เขาอัญเชิญจากที่นู่นมาวัดที่ศรีวิชัย
มาไว้ที่นี่ ครับ
นะคะมาสร้างเจดีย์เจดีย์ขึ้นเกิดเป็นเจดีย์สองเจดีย์คือรัตนโกสินทร์กับศรีวิชัย
อ๋อ
แล้วตรงโน้น ตอนแรกเรืออยู่ตรงนี้ทีนี้ทำศาลาไว้ ทีนี้ก็หันหัวเรือ ไปข้างบนบนฝั่ง เขาไม่ได้หันมาข้างหลังลงน้ำ
อ่ามีเคล็ดอะไรไหมฮะ
ใช่ไหม พอเสร็จแล้วพอลมพัดตีปั้ง เรือก็ไปกระแทกกับต้นโน้น กับต้นสนพอกับต้นสนทีนี้ก็เห็นผิดคนตั้งก็คือตั้งผิด
ตั้งผิดใช่ไหม
เสร็จแล้วก็น้องสาวที่เจ้าของแพเฮาอะ
ครับ
ค่ะน้องสาวทั้งเป็นทั้งน้องทั้งน้าน้องชายด้วยเขาก็เลยสร้างศาลาให้แล้วการเชิญเรือลำนั้นไม้สักทั้งลำนะที่เธออยากเห็นว่าทาสีอย่างข้างในเป็นไม้สักทั้งลำแตกลายงาหมดแล้วนั้นนะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมอยากไปไหว้พระตรง
ตรงไหนคะ
ที่เป็นรัตนโกสินทร์นะครับนะเป็นเจดีย์เนาะ
อ๋อ ก็ขึ้นอย่างนี้ได้นี่เขาเขียนว่ารัตนโกสินทร์แต่รถอะไรล่ะคะ
อ๋อ เป็นเจ๋ง
อย่าขึ้นเลยรถเก๋งก็ขึ้นไม่ได้พื้นมันต่ำตรงนี้มันหักศอก
ราคาอืม
เวลาเนี้ยหนูขึ้นได้ลูกแต่เวลาถ้าตกลงเหวแล้วใครช่วย
ครับ อ๋อ
แล้วถามดูตรงนี้มัน
อ๋อ
โอเคครับแต่ยังไงเดี๋ยวผมขอไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับตาม
เป็นเหว อาย ค่ะอยากได้อะไรขอเอาแล้วแต่
ขอได้เรื่อง
ได้เลยใช่ไหมฮะ
ศรัทธา
อะไรได้บ้างครับทุกเรื่อง
แล้วแต่
ได้ทุกเรื่องเลยฮะ
อยากได้อะไรแล้วแต่ได้ทุกอย่าง
ความรักได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
ได้เลยเหรอครับ
ความรักนี่ได้อันดับแรก
โอ้โห
โ
โอ
ได้อันดับแรกเลยนะ
หนี่ ต้อ้งรีบหยอดซะแล้ว
แต่ทุกอย่างต้องมีรัก
ทุกอย่างต้องมีรัก
ว้าว
จัดให้ด้วย
เอาตัดให้ด้วย
สาม
ทูบสามดอกมาสามใบ
เทียนด้วยค่ะ เราต้องมีเทียนด้วยนะคะไม่ต้องเหรอ
เทียนไม่ต้องไม่เป็นไรไอ้ดำออกไป ถ้าไม่ไอ้เทียนไอ้ถ้าไม่ติดไม่เป็นไรค่ะเอาใส่ธูปไปก็ได้ลูก
ลมมันแรงเนาะ ลมมันแรง
นี่ไงไฟแช็ก จุดได้ไหมถ้าจุดไม่ได้ก็เอามา อยากได้อะไรขอเอากำหนดวันที่ขอด้วยนะภายในกี่วันกำหนดวัน
ต้องกำหนดวันที่ขอด้วยเหรอฮะ
หมายความว่าไงฮะขนมที่ขอ
ฮะ
หมายถึงว่าต้องขอให้ได้
ขออะไรนะ ขออย่างเดียวนะอย่าขอหวย
แต่พอไว้
อ๋อ
อ๋อคงไม่ฮะขอ
อย่าลืมว่าที่นี่เป็นพระกรรมฐานค่ะ
อ๋อ
ใช่
กำหนดวันที่ขอขอวันที่
แต่ผม
ต้องวันเราขอวันนี้เราต้องบอกวัน
16
บอกว่าอย่างนี้ดีกว่า
คุณป้าใจดีจังเลยคุณป้าชื่ออะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวพวกเธอ โอ้ยป้าตัวเล็กนิดเดียวป้าเอียด
ป้าเอีย
ละเอียด
ป้าตรงนี้คือพักผ่อน
แต่ถ้าเดินเดินเดินไปนี่ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลโอ้ยอายป้านะถ้าขึ้นไปถึงอ่ะ
กี่นาที 10 นาที ผมอยากไปอันนี้จริงๆเนี่ย10 นาทีถึง
เอาเรือรถไปจอดตรงนั้นเดินขึ้นไปวิ่งไปก็ได้เดินก็ได้
เหรอ วิ่งใกล้ๆเลยใช่ไหม
กิโลนึง
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง
เดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยไปว่า
เอาเลยค่ะเอาเลย
เดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่ฮะ
โอ้พี่เป็นไงเล่าสุดยอดไปเลย
เอาละ สุดยอดวะล่ะ
ยอด
รถของเรานี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ยขึ้นทางชันๆแบบนี้ได้นี่โหถือว่า สมรรถภาพนายนี่เจ๋งจริง
อยากจะบอกว่าโคตรจะชันเลยพี่พี่ลองมอง
ฮะ โอ้โห
จากข้างบนนี้ลงไปข้างล่างสิครับอย่างกับลงหลุมอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหนุ่มขับรถดีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
เห็นปะล่ะ
โอ้โหนี่ ไม่น่าเชื่อเลยนะทางอย่างนี้นี่ขึ้นมาได้เลยเนี่ย
โอ้โหพี่
ดูดิปลายถนนนี้เหมือนไม่มีถนนอยู่เลยอ่ะแบบเหมือนหักลงไปเลยอ่ะ
ใช่
ฮะ
ลองกลิ้งลงไปสิคะ
อยู่ที่คนขับรถครับพี่
โอ้โห แค่ออกมายืนอย่างนี้ แค่มายืนอย่างนี้นี่ก็จะเซแล้วอ่ะ
ไหนเราไปยืน
จะร่วงแล้วอ่ะ
อยู่ตรงนู้นใหม่สิ
ฮะ
ไปยืนตรงนู้นดิพี่
ก็ขี้เกียจขึ้นมาดิ
โอ้โห ไปไหว้พระกันดีกว่าพี่
มา
อ๋อเมื่อกี้อะไรนะที่คุณป้าเขาบอกใช่ป่าวว่าที่นี่ใช่ไหมครับ
ข้างบน ใช่ ใช่เป็นเจดีย์ทรง
เป็นเจดีย์ ทรง
รัตนโกสินทร์ใช่ฮะ
รัตนโกสินทร์ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่เขาบอกว่าโดนฟ้าผ่าก็เลย ย้ายพระบรมสารีริกธาตุทรวงอกเนี่ย
ใช่ไปที่
ไว้ข้างล่างแล้วได้เชิญองค์ใหม่มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ที่นี่ก็เลยมี
ใช่
เจดีย์สององค์
กรมศิลป์ก็ได้มาบูรณะนะเพราะว่ามีอายุเกิน100
ใช่
ปีแล้วแล้วคุณป้าก็บอกว่า เราก็จะเจอพระพุทธเจ้าน้อยใช่ไหม ผู้สร้างโลกแต่นักท่องเที่ยวก็มาขึ้นมาตรงนี้เยอะนะเพราะว่าอาจจะเป็นจุดชมวิวด้วย
ครับ นี่ไง
เราอาจจะได้ดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยนี่เป็นความคิดที่ดีเลยครับพี่ อืม นี่พี่โอ้โหกำลังพอดีเลยครับ ดวงอาทิตย์ กำลังจะรับขอบทะเล
โอ้โห
โอ้โห
นี่ดูตรงนี้ได้เลยเนี่ย
ก่อนอื่นไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อนนะคะ
นี่ครับที่เขาบอกว่าจุดตรงเนี้ยจะเป็นที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
ไหนอะ
นั่น
นี่นะ
อ๋อนี่ไงพระพุทธเจ้าน้อย
นี่ครับ อันนี้ตรัสรู้ใช่ปะนี่พระพุทธเจ้าน้อย
ฮะ ใช่
ใช่ค่ะ
นี่นะครับผู้สร้างโลก
สวยจังเลย
เนาะต้องดูฝั่งนู้น
ต้องดูฝั่งนู้นครับ
สวยกว่าอีก นี่ไงเมื่อกี้เราเห็นเรือที่ เราไปไหว้กันเมื่อกี้เห็นปะ
อ๋อคือเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อกี้ไงตรงนี้ก็เป็นเจดีย์เห็นไหม
อ่าใช่ เรือเราไปไม่ถึง
อันนั้นเราไปไม่ถึงครับพี่ใช่ครับ
เอาเหรอ
พี่รู้
ไม่หมายถึงอันนี้ศาลาอันนี้
อ้าวมันรู้สึกเมื่อกี้พี่
ไม่ได้ชี้อันนี้โอ้โหชี้ผิดเลยโอ้โหมั่วแล้วเนี่ยชี้อันนี้อันนี้
พี่อันนั้นนี่ อะไร ครับนี่ครับ ถ้ามาเดี๋ยวพี่ นี่ครับพระพุทธเจ้าน้อย
นี่นะคะเข้าไปไหว้กันนะคะ
อ๋อครับ น้องน้ำหวานจะเข้าไปไหว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับโอเค ต่อคิวนะครับ
ต่อคิวไหว้พระ แต่ถ้าเรามาไหว้ตรงนี้จะมีคำบูชาพระธาตุด้วยนะ
ครับ นี่ครับนอกจากนี้แล้วพี่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ ประวัติของเจดีย์พุทธอุทยานเพื่อการศึกษานี้กันก่อนดีกว่าครับพี่
อันนี้อ่านให้ฟังดิ
ครับ ก็ เยอะ <laughs> ครับ ตั้งแต่นี่ครับพศ
เอาแบบคร่าวๆก็ได้
ครับพศ 2546 ถึง 47 เนี่ย พระครูพิบูลธรรมสารเนี่ยพร้อมทางคณะก็เดินทางไปประเทศศรีลังกา และเนปาลเพื่อนมัสการ
อันเชิญพระธาตุใช่ป่ะ
ใช่ครับ เพื่อนมัสการสังเวช นิยสถานทั้ง4ตำบล นั่นก็คือนั้นอ่ะที่จำได้ไหม ที่สถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
อ่ะฮะ
อะไรพวกอย่างเงี้ย นั่นแหละเขาไปสักการะแล้วก็ตอนกลับมาก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาด้วย
แล้วไงต่อ
โดยที่เมื่อปีพศ 2551 เนี่ยสันนิษฐานว่าตรงกับ 15 ค่ำเดือนพฤษภาคมในปีนั้นก็ได้สร้างเจดีย์นี้ใช่ไหม
งาม
อยู่ 6 เดือนก็สร้างสำเร็จแล้วก็เลยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
งาม
พระบรมสารีริกธาตุนั้นนะฮะ
อืม
แต่เรื่องด้วยองค์เดิมนั้นนะมีฟ้าผ่าบ่อยก็คือตรงนี้นี่เองใช่ไหมครับ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ก็เลย ทำให้หลวงปู่แดงเนี่ย
อืม
ได้ก่อสร้างองค์เจดีย์ใหม่ขึ้นบนชายหาดเบื้องล่างที่เราไปเมื่อกี้
อ่ะฮะ
นะฮะเป็นแบบศรีวิชัยดั้งเดิม
อืม
ซึ่งสร้างมาจนถึง
อืม
วันที่ 7 เมษายน 2515 ก็คือปี
อ่ะฮะ
15โหเก่าแก่มากเลยครับก็ได้เชิญพระบรมสารีริกธาตุจากคนเนี่ยไปจังเจดีย์องค์ใหม่
อ่ะฮะ อ่า
อ่าฮะ
ตัวองค์ข้างล่าง
ครับใช่ครับ
ต่อจากนั้น
โดยที่ปี 2546 เนี่ยทางกรมศิลป์ ก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์องค์เดิมเนี่ยจนเสร็จก็คือเนี่ยก็คือตอนเนี่ยเขา
อ่า
ใครๆว่ามาบูรณะแล้ว
ไม่ต้องอธิบายก็ได้อ่านไปเลย
ครับ
<laughs> ได้ขึ้นมารับพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จเกี่ยวอุปเสโนพระวัดสะเกต
ครับ อือฮึ
และต่อมาได้รับจากนายทองดีอัญเชิญมาอีกในวันที่
อ่าฮะ
25 กรกฎาคมปีเดียวกันได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานบรรจุแทนพระบรมสารีริกธาตุองค์เก่าบนแท่นสรุปก็คือมีพระบรมสารีริกธาตุ2อันก็คือเจดีย์นี้แล้วก็เจดีย์โน้น
นะฮะ ทาน ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเจดีย์ข้างล่างนั้นกับเจดีย์นี้
ซึ่งเขาก็ทำครอบไว้ใช่ไหม
ไปไหว้องค์นู้นกัน
ใช่ครับ
เพราะว่า ก็เมื่อกี้เราไหว้แล้วปะ
องค์นู้นค่ะ
ตรงนู้นครับ
ก็เมื่อกี้เราไหว้พระธาตุปะ
ไม่ครับอันนี้ไม่ใช่ไหว้พระธาตุครับพี่
ไม่ใช่องค์เอาไหว้องค์นี้
<laughs> ไหว้นี่
อ้าวเหรอ
เมื่อกี้ไหว้ นี่ครับ
อ๋อ
พระพุทธเจ้า
แต่เราไหว้พระธาตุป่ะเพราะว่า ตรงป้ายมันเป็นบทสวดพระธาตุ
อืม
ดูไฮไลท์เบื้องหน้าของเรา
ไม่
ดวงอาทิตย์กำลังตกดินละเพ่
เฮ้ยไปดูกัน
ใช่ครับคือณจุดเนี่ยก็คือมันจะเป็นที่ใช้คำว่าชมวิวของนักท่องเที่ยวด้วยครับพี่
อือหือ
ดู
มาดูตรงนี้กันเถอะตอนนั้นมันมีต้นไม้บัง เออแล้วจากพังงานจากตรงนี้ไปไกลวะหนุ่ม
ฮะ เคยดูแผนที่อยู่นะ
เหรอ
ว่า มันอยู่ไกลมากเลยน่าจะเป็น100 โลเลยมั้งเออฮะ
เหรอ แล้ว
ก็
เหรอ
พี่รู้ปะ
แล้วทำไมต้องไปทำเขาบอกว่ามีฟูลมูนใช่ไหมที่พังงานเนี่ยแล้วทำไมต้องไปจัดฟูลมูนที่พังงานไง
ฮะ ใช่ ฟูมูน่ะเขาเรียกเป็นชื่อปาร์ตี้พี่
อ๋อเหรอเอ้ยอย่าบอกนี่รู้จักประวัติเลยเนี่ยฮะ
โอ้โหนิดหน่อย
จริงวะเนี่ย
อ่ะฮะ
ไหนลองเล่ามาให้ฟังหน่อย
ก็ คร่าวๆนะถ้าจำไม่ผิดนะ
เออ
ก็ ประมาณว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมันมี ฝรั่งประมา
ฝรั่ง
ณกลุ่มนึงอ่ะ
นี่จริงไหมเนี่ย
จริงเหมือนคล้ายๆว่าเขาอยากจัดปาร์ตี้กันเขาก็จัดกันริมหาดนั่นเลย
เหรอ เหรอ
จนกระทั่ง แบบ เหมือนคล้ายๆว่ามันความด้วยความสนุกอ่ะของแถวนั้นอ่ะแล้วก็บังเอิญว่าพระจันทร์เต็มดวงพอดี
เออ ฮะอืม
อ่ะฮะเนี่ยแหละเหมือนที่ นี่แหละพระจันทร์เต็มดวงมันก็ทำให้บริเวณนั้นอ่ะคือเหมือนสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ประทับใจ
อ่า ของนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วยังไงต่อ
ของฝรั่งกลุ่มนั้น นั่นแหละครับ แล้วจากนั้นเขาก็เลย
บอกเราต่อกัน
กลับไปบอกทางบ้านบอกต่อกันอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย น่าเที่ยวนะน่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆจนณปัจจุบันเนี่ยก็
อ๋อก็เลยแบบ
อืม
มันก็เลยเป็นที่โด่งดังของทั่วโลก
ก็เลยเป็นที่ท่องเที่ยว อ๋อเฮ้ยนี่ก็มีความรู้ปึ๊กเหมือนกันเนี่ย
อย่างนี้เอง
โอ้โหระดับนี้นะพี่
เรื่องแบบนี้ชอบ
เฮ้ย
เออเรื่องแบบนี้ชอบอ่ะ
เหรอ ปาร์ตี้ on the beach
โอ้แล้วชอบปะเนี่ย
เฮ้ยแล้วหนุ่มเรา เดือนเนี้ยพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่วะ
เดือนนี้เหรอ
เออ
ดูอ่ะนะ อื้อหือ
นี่ดูนาฬิกาได้เลยเหรอพระจันทร์เต็มดวงเหรอ ฮะ
ฮะ
บอกขึ้นคำแรมไหมเหรอ
เออนี่ น่าจะเป็น เร็วๆนี้แหละ
แล้วนี้คืออะไร
น่าจะพรุ่งนี้เลยมั้งเนี่ย
พรุ่งนี้แล้วเหรอเฮ้ยไปกันปะ
ปะ
ฟูเฮ้ยเป็นผู้
ฮะ
ปะ
หญิงอะเนี่ย
อยากไปอ่ะ
เฮ้ย
จริงวะเนี่ย
โหเห็นอย่างนี้แสดงว่าเป็นสาวชอบปาร์ตี้เหรอ
ก
เออ
็
ไม่เคยไปว่า
ไม่เคย
ไม่
งั้นอยาก
ไปใช่ป่ะ
เคยไปใช่
ไป
แต่จริงๆเขาบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็ลองไปดูเพราะว่าขนาดฝรั่งยังบินมาตั้งไกลอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ โอ้โห
เราใช่เราอยู่
เราก็ลองไปดูกันหน่อย
ธรรมะ ก็เป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้คนเรานั้นสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข และสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ขอบคุณนิสสันอเมร่า ความสุขที่กว้างขึ้น ที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม
ตอนนี้ผมกำลัง รอเรือข้ามไปเกาะพะงัน ถ้าจะมาให้ประหยัดกว่าต้องมาจากทางชุมพรแล้วนั่งเรือมา
แล้วผมไปยังไงครับเดินไปละฮะ
ถ้าเดินไปก็คงพรุ่งนี้ครับ
โอ้โห
แปลกว่าอะไร
ฮะแปลกมากเรามาอยู่ใต้นะพี่
ก็เหมือนกับว่ายกล้านนามาสู่ทะเล
รีสอร์ท ยกล้านนามาใต้เลยโอ้โหอยากใส่บิกินี่แล้วโดดน้ำเลย
นี่ใส่บิกินี่มาด้วยไหม
มือไม่ต้องแตะก็ได้ค่ะ
หนุ่มเป็นไงล่ะที่นี่ดูแลดีใช่ไหมล่ะใช้ได้เลยอร่อยเลย
ผมว่ามันยอดเยี่ยมมากเลย
ยกเชียงใหม่มาไว้ใกล้ๆทะเลเลย
ยกเชียงใหม่มาเลยใช่ไหมฮะ โอ้ละเอียดมาก
ฮัลโหล ฝรั่งนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเราได้ดี เหมือนนั่นก็เป็นเมืองเขา